สวัสดีครับ สงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับอันนี้ผมมาเก็บหอยเชอรี่นะครับ เพื่อมาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ห้ากระบอกนะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเหยื่อนะครับ นะครับอันนี้ผม นับแล้วนะครับประมาณห้ากระบอกนะครับ รู้สึกว่าน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะช่วงฝนตกนะครับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกือบท่วมนะครับ โอเคได้นะครับแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ เล็กเกินไปนะครับ นะกดดูนะครับ อ๋อเล็กเกินไปนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องปล่อยนะครับ เนี่ยขนาดเหยื่อเก่านะครับสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ เอาเทไปเลยนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นะครับที่ผมใช้วิธีการเปลี่ยนนะครับ การใช้ก็ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับหอยเชอรี่นะครับที่เจาะไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางเลยนะครับ ที่เดิมนะครับ แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้นะครับ ดูต่อไปนะครับ ตรงนี้ห้ากระบอกนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ได้ตัวเล็กอีกแล้วนะครับ ลูกมันนะครับ อ่ะเล็กเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับปล่อยไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูลักษณะปลาไหลนะครับมันเล็กเกินไปนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับอ่ะปล่อยไปนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ คือผมจะให้ดูแบบเต็มๆเลยนะครับ นะเวลายกปลาถ้าได้ตัวใหญ่ก็เอานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ เนี่ยวิธีการใส่นะครับวางวางที่เฉยนะครับลอยๆนิดๆนะครับแล้วก็หาอะไรมาปิดนะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ดูต่อไปนะครับหลันที่สามนะครับ เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับได้ตัวเล็กอีกแล้วนะครับ เพราะลูกมันเยอะนะครับ นะเล็กเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ดูปลาไหลอีกรอบหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ปล่อยไปนะครับ นะจะได้เปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ วางไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็หาอะไรปิดไว้นะครับ ดูต่อไปนะครับ ลันที่สี่นะครับ เพราะผมใส่หมายจุดนี้นะครับห้ากระบอกนะครับ อ่าลันที่สี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับไม่เข้านะครับเอาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เพราะว่าเหยื่อเก่านะครับ เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ พอรอบนี้ผมตั้งใจจะมาเปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับผมจะทิ้งไว้สองคืนนะครับ โอเคนะครับดูรันสุดท้ายนะครับ สภาพหมายนะครับ วางอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ได้นะครับ อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดดูก่อนนะครับ อ๋อได้ได้อยู่ครับอันนี้เอานะครับ คือใส่ร้านอาหารนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเนี่ยในวิธีการใส่เทปลาไหลนะครับ นะเดี๋ยวจะได้ดูเต็มเต็มช่วงนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เติมน้ำนิดหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เทปลาไหลนะครับ ครับเทไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็เก็บหอยเชอรี่ออกนะครับ นะครับเก็บไปเลยนะครับโยนทิ้งไปเลยนะครับอ่าแล้วก็มัดนะครับ วิธีการที่ผมหาปลาไหลนะครับปกติทั่วไปนะครับ อ่าแล้วก็ เปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ หลันที่ห้านะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็วางไว้ที่เดิมนะครับ กดลงไปนะครับ แล้ววางที่เดิมแล้วทีนี้ก็ผมก็ต้องหาหอยเชอรี่มาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาหอยเชอรี่เพิ่มนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ หอยเชอรี่นี่ก็ผมก็ต้องหาอะไรมาล่อนะครับ นะอย่างเช่นตรงนี้นะเนี่ยครับ วิธีเก็บหอยเชอรี่นะครับผมก็ต้องใช้สวิงเล็กๆนะครับเดี๋ยวเปิดดูนะครับ มองเห็นไหมครับหอยเชอรี่นะครับเดี๋ยวยกดูนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย คือค่อยๆเก็บสะสมเอานะครับ วิธีการที่ผมหาปลาไหลนะครับต้องเก็บหอยเชอรี่ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็หาจุดต่อไปนะครับ คือจะวางใกล้ๆกันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ วิธีหานะครับ คือจะได้รู้ว่าเออว่าว่าผมหายังไงนะครับ จะได้เห็นเต็มๆทั้งสองมือนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ที่ผมถ่ายก็คาดหน้าอกนะครับ อ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวจะได้วิธีการเจาะการอะไรนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวจะรวบรวมกับตัวเก่าที่เก็บตะกี้นะครับ นี่ครับที่เก็บ ตัวแรกนะครับแล้วก็มาเทรวมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ขัด ได้เจาะให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะได้ดูหมายต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะได้สาธิตในการเจาะนะครับ อันนี้ก็ ตัวเล็กกับผมไม่เอานะครับอันนี้ได้ตะกี้นะครับตัวเดียว คือจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คือสายร้านอาหารเขาต้องการประมาณขนาดนี้นะครับคือประมาณใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดหนึ่งก็กำลังดีนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีสาธิตในการเจาะนะครับ หอยที่นี่นะครับ วิธีการเจาะก็ต้องเจาะ หลังจากเจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับ สมมตินะครับเจาะเสร็จแล้วนะครับ มันต้องหมุนด้วยนะครับต้องหมุนด้วยเพราะว่าเหตุการณ์เหตุผลที่ผมเจาะเนี่ยเพราะว่า ผมต้องการถนอมอาหารนะครับ ถนอมเหยื่อนะครับเพื่อจะได้มีกลิ่นกำลังพอดีนะครับผมจะทิ้งไว้สองคืนนะครับ วิธีการเจาะก็กดลงไปเลยนะครับ ตึ๊บเนี่ยครับแล้วก็เขย่า นะครับ เออเนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยเจาะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปึ๊บ นะแล้วก็เขย่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ้าวทีนี้กลับไปดูหมายต่อไปนะครับ หลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมเพราะว่าสงกรานต์ผมไม่ได้ใส่ว่าเพราะเหยื่อเก่านะครับอันนี้ผมตั้งใจจะไปเปลี่ยนนะครับ ไปดูที่หมายเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับถึงที่หมายแล้วนะครับ ลงไปเลยนะครับ นี่ครับสภาพหมายนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเดือนกว่าเหมือนกันนะครับ หมายที่สี่นะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับผมไม่ได้ใส่นะครับผมเหยื่อเก่าผมก็ทิ้งไว้นะครับ เพราะช่วงฝนตกนะครับ ที่ผ่านมานะครับสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดนะครับอันนี้เหยื่อนะที่เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีนะครับเนี่ยเขาเปิดน้ำลงนะครับ นะเปิดน้ำลงเลยนะครับลงไปเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวน้ำจะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยเปิดน้ำลงไปนะครับ นะลันผมก็ใส่ ที่ลงไปนะครับ ใส่จากนู้นมุมนู้นแล้วก็มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาโค้งไปไปถึงนู่นเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะเริ่มฝั่งนี้ก่อนนะครับ ผมกะว่าจะเปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสองคืนเดี๋ยวผมจะได้ยกลันเก็บกลับบ้านทั้งหมดนะครับเพราะว่าน้ำมันจะไหลเข้าไปน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะได้เลยให้ท่านดู ในการใส่การอะไรนะครับ น้ำเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ น้ำเกือบท่วมเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เนี่ยไม่เข้านะครับเพราะเหยื่อเก่านะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ วิธีการใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็วางที่เดิมแต่ต้องขยับสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำจะท่วมนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หาอะไรมาปิด อ่ะโอเคนะครับ ดูต่อไปนะครับ อ่ะโอเคได้นะครับ พอนี้ใกล้เคียงนี่พอได้อยู่นะครับ พอนี้ได้อยู่นะครับ อ่ามันไม่เล็กมากนะครับอ่ะได้นะครับ อ่ะดูต่อไปนะครับ น้ำเกือบท่วมนะครับ ไม่ได้นะครับอ่าเท แล้วก็เปลี่ยนล้างให้สะอาด แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ดูต่อไปนะครับ โอเคอันนี้ได้อยู่นะครับ นะเหยื่อเก่านะครับเพราะว่าน้ำมันเพิ่มขึ้นปลาไหลมันจะเริ่มออกหากินนะครับ ขออันนี้อันนี้ปล่อยไปนะครับมันเล็กไป อ่าปล่อยไปนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ดูต่อไปนะครับ โอเคได้นะครับเพราะว่านี่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะโอเคนะครับอันนี้เอานะครับ เทไปเลยนะครับ อ่า แล้วเก็บหอยเชอรี่ออกนะครับ นะประมาณนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ดูต่อไปนะครับ วางก่อนนะครับ ไม่เข้านะครับ เปลี่ยนเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดู ชุดนี้เสร็จแล้วไปดูฝั่งโน้นต่อนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะตัดนะครับ จะตัดสรุปจะกลับบ้านเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทปลาไหลตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าสายกำลังดีนะครับโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้ผมจะตัดนะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ยกมาจากโน้นเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ น่าประมาณโลกว่านะครับ เนี่ยขนาดเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าที่สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ โอ้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ